Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูแท็บเล็ตที่เพิ่งเปิดตัวไปของค่ายโนเกียนะฮะ นั่นก็คือ Nokia T สิบ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่า Nokia T สิบ เนี่ยจะมีข้อมูลตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลกันเลยครับ หลังจากที่ เอช เอ็ม ดี ในไทยได้เคยนำร่องเปิดตัวแท็บเล็ต Nokia T ยี่สิบ ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้ว ได้มีกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดนะฮะ ล่าสุด เอช ดี เอ็ม จึงได้เตรียมเปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นน้องราคาประหยัดอย่าง Nokia T สิบ ลงสู่ตลาดนะฮะ เพื่อเจาะกลุ่มคนวัยเรียนและวัยทำงาน ซึ่งสเปคหลักๆนะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอ แปด นิ้ว ใช้ชิปเซตของ Unisoc ที หกศูนย์หก และมาพร้อมกับแรมขนาด สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับ Nokia T สิบ นะครับผมใช้วัสดุบอดี้แบบพลาสติกโพลีคาร์บอเนต งานประกอบแน่นหนาทนทาน มีฝาหลังแบบลายเส้นช่วยลดรอยนิ้วมือ และช่วยให้การจับถนัดมือยิ่งขึ้น มาในดีไซน์ที่ดูเรียบหรู และการพกพาที่สะดวก เพราะว่ามีน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม สำหรับตัวเครื่องนะผมจะมีความหนาอยู่ที่ เก้า มิลลิเมตร ตัวเครื่องยังรองรับมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ สอง ที่สามารถป้องกันละอองน้ำและเหงื่อได้ด้วยนะครับ สำหรับหน้าจอจะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ซึ่งมีขนาดหน้าจออยู่ที่ แปด นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี รองรับ Widevine แอล หนึ่ง ทำให้สามารถรับชม Netflix ในระดับ เอช ดี มีลำโพงสเตอริโอมาให้นะครับ พร้อมรองรับเทคโนโลยี Ozo Playback สามร้อยหกสิบ ที่ช่วยปรับปรุงคุณภาพเสียงให้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังรองรับฟีเจอร์ Second Screen ที่สามารถต่อกับคอมพิวเตอร์ พี ซี เพื่อใช้เป็นจอเสริมได้อีกด้วยนะครับด้านประสิทธิภาพ Nokia T สิบ จะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลของ Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core ซึ่งชิปตัวนี้นะผมสามารถใช้งานได้ทั่วไป และที่สำคัญนะผมยังประหยัดพลังงานอีกด้วย มาพร้อมกับแรมขนาด สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สำหรับแบตเตอรี่เนี่ยผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ สิบ วัตต์ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C นะฮะ Nokia T สิบ สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับผม ซึ่งรองรับซิมการ์ดแบบ สี่ จี และสามารถโทรเข้าและรับสายได้ สามารถรับส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ได้เหมือนโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับ อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ตัวเครื่องยังมีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ สำหรับกล้องนะครับผมให้กล้องหน้าความละเอียดมาอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล และที่สำคัญนะครับผม กล้องหน้ายังใช้สแกนเพื่อปลดล็อกเข้าตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ ขณะใส่แมสเนี่ยก็สามารถปลดล็อกได้เช่นเดียวกันนะฮะส่วนกล้องหลังนะครับผมมีความละเอียดอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล มาพร้อมกับไฟแฟลชแบบ แอล อี ดี นะครับ สำหรับ Nokia T สิบ นะฮะจะรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน สิบสอง ซึ่งทาง Nokia การันตีการอัปเดตระบบปฏิบัติการนาน สอง ปี และอัปเดตระบบความปลอดภัยเป็นจำนวน สาม ปี และรองรับโหมดสำหรับเด็กอย่าง Google Kids Space อีกด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้นะผม Nokia T สิบ เนี่ยได้วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะวางจำหน่ายสีเดียวนะฮะนั่นก็คือ Ocean Blue ซึ่งราคาที่เปิดวางจำหน่ายจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยจะวางขายวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ถึงนี้ ผ่านทางร้านค้าของ Nokia นะครับ ซึ่งเป็นร้านค้าทางช่องทางออนไลน์นะครับ และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สำหรับใครที่รอแท็บเล็ตราคาประหยัดนะครับผม และก็ชื่นชอบแบรนด์ของ Nokia นะครับ วันที่ สิบหก นี้นะผมก็จะเป็นการวางจำหน่ายวันแรกนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของ Nokia T สิบ นะฮะแท็บเล็ตราคาประหยัดจากค่าย Nokia นะครับ ก่อนจากกันไปผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับเพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย